สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในเพจ OTOP Pattani นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่กลุ่มสตรีบ้านเปียะนะคะ ที่เขาทำขนมทองม้วนนะ วันนี้เราก็พามาชมนะคะ วิธีการทำขนมทองม้วนนะคะของ กลุ่มที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่นี่เนี่ยเขาทำอะไรแล้วก็มีของยังไงขายบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย
ค่ะดิฉันชื่อนางเกตแก้วดาโอนะคะ เป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจ ชุมชนกลุ่มสตรีบ้านเปี๊ยะค่ะ เมื่อก่อนก็ทำนะคะทำ แรกๆก็ทำก็คิดเหมือนกันว่าจะทำหลายๆอย่างแต่ว่าเราจะทำแบบไหนจะให้ได้อยู่นานทำแล้วพอขายไม่ได้เราจะได้เก็บได้นานอะไรประมาณเนี้ยก็เลยคิดมาทำทองม้วนทองม้วนสมัยก่อนยอยังไม่มีแม่พิมพ์แบบไฟฟ้าอะไรแบบนี้ต้องทำแม่พิมพ์กับเตาถ่านอะไรแบบนี้เราก็ทำแบบเตาถ่านมาเรื่อยๆ พอตอนหลังมาเราก็ทางอำเภอเขาก็มาแนะนำให้แล้วก็เขา ก็ให้ทุนมาค่ะก็มาส่งเสริม ก็ให้ได้แม่พิมพ์ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะเมื่อก่อนก็ขายดีค่ะเพราะว่าทางมาเลเซียอะไรแบบนี้ เขาก็ต้องการเยอะ แล้วก็ เงินริงกิตเขาก็แพงด้วยทองม้วนน่ะแต่ว่ามีหลายรสนะรสงาดำรสฟักข้าวรสกล้วยทาง ราชภัฏเข้ามาส่งเสริม แล้วก็มีหลายรส รสทุเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะเอาม้วนใหญ่แล้วก็เอากว้างเราเอาม้วนเล็กแล้วก็เอาวงเล็ก แต่ว่าถ้าสมมติเป็นดอกมันเป็นดอกอย่างเดียวก็ไม่รู้ขนาดของยอมันจะไม่เท่ากัน หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ บ้านตันหยงเปานะคะอำเภอหนองจิกนะคะตำบลท่ากำชำนะเราก็เมื่อตอนเช้าเนี่ยเราไปกลุ่มทองม้วนมาใช่ไหมคะที่เขาทำทองม้วนที่บ้านเปียะเนาะช่วงบ่ายเราก็มาดูเขาทำปลากุเลานะคะที่ตันหยงเปาตรงนี้นะคะเป็นกลุ่มชื่อกลุ่มว่าโอรังปันไตนะคะ วิสาหกิจชุมชนปลากุเลา โอรังปันไตนะคะก็เดี๋ยวเราพาไปดูว่าที่นี่เนี่ย นอกจากเขาจะแบบว่าทำอาหารปลากุเลาแล้วเขาจะมีอาหารทะเลอะไรอื่นๆอีกบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดข้างในแล้วแต่คือจะบอกว่าที่นี่คือลมคือแดดก็ร้อนนะแดดก็ร้อนเลยแดดเมืองไทยเนาะแต่แบบคือลมโกรกมากลมเย็นมากแล้วคือแบบอยู่ใกล้กับแบบคลองนี่เลย ทะเลและคลองอันนี้ที่เห็นนี่คือเป็นที่ตากปลานะ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เลย เป็นปลาสาว นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่าที่นี่เขามีแบบ การทำอะไรยังไงบ้างผ่านทางนี้ไม่ได้คือหน้าดำเวอร์นะพอย้อนแสงอะไรช่วงบ่ายแล้วนะคะ แดดก็จะแรงๆนิดนึงแต่นี่คือตรงนี้คือลมเย็นจริงแล้วก็บรรยากาศก็คือดีมากถ้าไปดูข้างหลังข้ามสะพานไปเขาบอกว่าตรงนู้นก็จะเป็นชายหาดด้วยนะ ที่แบบ มีคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเนี้ยเขามาแบบตั้งแคมป์ตั้งอะไรกันด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่า มีสินค้าอะไรบ้างนะไปพาไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัสมาวิมาสานิงนะคะ เป็นตัวแทนของชุมชนกลุ่มวิสาหกิจโอรังปันไตค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตของเรา เกิดจากการรวมตัวกันของชาวประมงพื้นบ้านค่ะ ที่ประสบกับปัญหา เกิดจากการรุกราน การทำลายทำให้ทรัพยากรของเราเสื่อมโทรมลงค่ะ กลุ่มนี้ก็คือจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมหรืออนุรักษ์ ให้กับชาวประมงพื้นบ้านของเราค่ะ จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชาวประมงอาหารทะเลค่ะ จากชาวประมง ในหมู่บ้านแล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงค่ะค่ะจากเดิมนะคะราคาสินค้าก็จะประมาณสมมตินะคะปลากุเลา170 บาท ถ้าทางเรารับก็อยู่ที่ประมาณ230 บาทก็คือเพิ่มราคาให้กับชาวบ้านได้ค่ะค่ะใช่ทางเราก็มีเพจแล้วก็มีเบอร์โทรค่ะ เพจของเรานะคะก็เป็นเพจโอรังปันไตค่ะใช่ค่ะประมาณนี้ เบอร์โทร เบอร์โทรก็เบอร์ 0898766300 ค่ะ ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0862994584 ค่ะ เรานะคะที่เราเพิ่งแปรรูปจากการที่เราควักไส้ของปลาควักไส้อะไรของมันออกแล้วก็เราจะใส่เกลือของที่นี่ก็จะเป็นเกลือหวานปัตตานีค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาปลาตะมานวดค่ะนวด การนวดนะคะเราก็จะนวดให้เท่ากันเพื่อให้ลมมันออกแล้วก็ให้เกลือเข้าไปข้างในค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่านะ คุณหญิงหญิงเขาไปถ่ายรูปกัน นี่ นะ นี่นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูคนหญิงหญิงเขาดีกว่า คนหญิงหญิงเขาถ่ายรูปกัน โอ้ยเดี๋ยว ประตูปิดอยู่นะ
ค่ะพี่น้อง
เออ
น้องจิกค่ะอยู่
สวัสดีค่ะ ออกไม่ได้
ค่ะอยู่
ถ่ายอยู่ค่ะ บล็อกไงนักการตลาดสาว
รายงานอะไรคะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
โอรังปันไตค่ะ อ่าจากวิสาหกิจ
ชุมชน
ชุมชนวิสาหกิจนะคะ
วิสาหกิจชุมชนอีสาว
ทะเลวิสาหกิจชุมชนนะคะสับเองนะคะก็คือร้อนมาก
วิสาหกิจชุมชนโอรังปันไต
อ่ะมันเป็นธุรกิจอาหารทะเลปลา
ปากกุลา โอเคนะ
แห้ง ปลากุเลาเค็มนั่นเอง
นี่เห็นไหมให้ดูบรรยากาศดีลมดีเอ่ยอะไรเอ่ยตรงนี้คือต้องได้รูปแล้วแม้สาวได้รูปยัง
บรรยากาศคือดีมาก
<laughs> หรอนี่คือเป็นการคุยเราต้องแบบ energy กันเบอร์นี้ใช่ปะ เออ แต่ลมคือนั้นจริงที่จริงสะบัดผมนี่คือไม่ใช่อะไรหรอกลมตีเวอร์
ใช่ค่ะมันก็เลยไปเอง
นะ ดู
อย่านะคะอย่านะคะ
บรรยากาศคือปังเวอร์นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็อาจจะไปดูถ้าเกิดว่าข้างหลังนู้นก็คือจะมีความปังปุริเย อะไรอีกนะ อ๋อจะถ่ายรูปใช่ปะ โอเค พี่นินนี่นะวันนี้เราก็มาลงพื้นที่กัน เหมือนลม พูดเหมือนตัวเองอ่ะเบามากเวอร์พูดแบบคือรู้สึกเหมือนลมพัดแล้วตัวเองจะปลิวจะหงายหลังอ่ะไม่เดินไปข้างหน้าสิ มี reference อีกหนึ่ง อันนี้ก็คือไม่ทำงานแล้วใช่ปะ ก็กระโดดไปเลยสิคะ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง นะคะแต่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสวยๆยั่วๆนะคะ ไป นี่นะคะก็เป็นปลากุเลาเนาะ ราชาแห่งปลาเค็มนะคะ อันนี้เนาะที่เขาแบบ ตากปลา ที่นี่คือจะบอกต้องบอกว่าแบบตากปลาก็คือไม่ต้องกลัวเลยความชื้นอีดอกเพราะแดดแรงจริงนะคะไม่ความชื้นอะไรก็คือไม่มีนี่เห็นไหมเขาตากแล้วก็คือมีแบบที่เป็นตะแกรงนะคะที่ กันเขาเรียกอะไรแมลงวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปลากุเลาเค็มก็คือแน่นอนแมลงวันก็หลงรักนะคะในสิ่งนี้นะคะ นี่เลยให้ดูนะ ปลากุเลานะคะก็คือตัวนี้อาจจะบอกว่าตัวหนึ่งมันก็แบบเป็นพันใช่ปะแต่ดูความแบบความใหญ่ของมันก่อนและสาว นะคะ นะใครสนใจนะก็ไปดูไลฟ์ได้นะคะวันนี้เราก็ ทำการไลฟ์ขายไปแล้วด้วยนะคะมีโปรโมชั่นอะไรด้วยนะสามารถไปดูได้นะคะ ดูย้อนหลังนะคะแต่ว่า <laughs> เพราะว่าของไลฟ์สดก็คือจบไปแล้วเด้อนะคะ นี่เลยให้ดู เขาตากกันแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคือเป็นแบบโรงเรือนกั้นเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะที่ ชายหาด ไม่แน่ใจว่าชื่อหาดว่าอะไร